แต่ไอ้คิดมันจะเล่นได้แค่เสาร์อาทิตย์เหรอ
ใช่วันธรรมดาบางนานๆทีก็ได้แล้วแต่เมียมัน
แล้วแต่อารมณ์เมีย
แต่ถ้าเล่นได้ก็คือแค่4 ทุ่มอะ
ได้แค่ quest สอง quest ด้วย
กี่ทุ่มแล้ว4 ทุ่มครึ่ง
ไป
อยู่แถวนี้มันอาจจะซวยได้
ซุ่มโจมตีอะไรมันเอาเลยเว้ย
ไป
ไอ้เปรี้ยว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 มันจะไปแล้ว สำเร็จไหม
อืม อ่ะเที่ยวขี่แล้วเหรอ
เที่ยวมันไวมัน
พวกมันน่าจะใช้ได้แล้วเนี่ย ใกล้ตายแล้วเรากับดักขึ้นได้เลยเนี่ย มาพอดีหัวกะโหลก
กะโหลกแล้ว จับใช่ไหม ไอ้เปรี้ยวมันสายเดียวกับพี่กิ๊ดมันจะฆ่าให้ตาย
มันไม่ใช่สายเดียวไม่คิดหรอกมันบอกว่ามันจับไม่เป็น
<laughs>
อ๋อเหรอ
แล้วมันจบเนื้อเรื่องมาได้ไงเขาให้สอนจับอยู่ด้วย
มันให้ NPC จับปะ
ไม่รู้อ่ะ
หรือ NPC มันจับไม่ได้หรือเพื่อนช่วยจับไม่รู้อ่ะ มันเคยบ่นอยู่ว่ามันจับไม่เป็นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนแหละ โดนเลยแล้วกัน
เลดดาวเลดดาว เอวัดดาว
ต่อพี่เปรี้ยวมาขี่อยู่เนี่ย โอเค
เดี๋ยวมาปุ๊บขี่ปั๊บ
จะได้ไปรอซ้ำ
ขี่ติดโคตรง่ายเลยว่ะ ออกแมลง
เห็นว่าบอกมันใส่ skill นั่นด้วย อะไรไฟอะไรทุกอย่างหรือ mounting อะไรครับ ทำให้ขี่ง่าย ขี่ได้อีกสองมันขี่ได้สองครั้งอ่ะ
แล้วเลือกปืนออกมา
เห็นไปแล้ว
ไม่ทันละ ขอหันหางก่อน
หันหางก่อนทำหน้าที่ก่อน ไม่มีคนช่วยหันด้วยคิดไม่อยู่
เอาทันแล้วเรา ล้มแล้ว
อันนี้นี่ปาร์ตี้นี้สี่คนถือว่าแบบ คนละหน้าที่กันหมดเลยนะ
มันอะไรเนี่ยมัน ติดพันกับไอ้นี่เหลือเกิน
โอ้ยเหี้ยกูโดนผีโจมตี
เฮียเฟี้ยวไม่ขี่ได้ทีเลยโคตรเก่ง บางทีมันก็ตายตอนคาตอนขี่หลายทีแล้วนะ
รอโซโล่หางเลยนะ
จะทันไหมเนี่ย
กูเอาดาบออกมาช่วย
ทันไม่ถึงจ้ะ ตายเลย
ไอ้เหี้ยตายสัตว์
โคตรโหดที่เฟี้ยวรับจบ
ตายกลางอากาศเลย